เมื่อพี่ผมถามว่าท่วมไหม
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
พี่ต้องดูทีมเขาเตะก่อน
Oh my god.
แล้วทีมเราจะเอาอะไรไปเตะสู้เขาล่ะ
ขนมปังคลาสสิกได้แต้มเปลี่ยนทรง
เล็กเตะ เยี่ยมมาก
ขนมปังคลาสสิก
เตะได้เตะได้
ขนมปังคลาสสิกได้แต้มเปลี่ยนทรง
เยี่ยมโดด
ขนมปังคลาสสิกได้แต้ม เกม 14-10
เยี่ยมมากอ่ะ เยี่ยมมากอ่ะ ยาวเล็กเตะนะ
เยี่ยมมากอ่ะ ยาวเล็กเตะนะ
ขนมปังคลาสสิกได้แต้มเปลี่ยน